ครับ สวัสดียามเช้าๆ นะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาดูดอกไม้ดอกบัวนะครับ วันนี้ก็จะปามาแอ่วสวนดอก มาชมสวนดอกนะครับ ตี้เปิ้นปลูกไว้จำหน่าย แล้วก็เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ จะมีคนมาแอ่วนักนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ เซลฟี่กับดอกไม้นะครับ สถานที่ตรงนี้ก็คือสวนลุงสิงห์นะครับ หรือว่าลานจอดรถของ I Love Flower Farm นะครับ ปีนี้ด้วยพิษของโควิดนะครับ ก็เงียบไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะฮ้องว่าดอกมาร์กาเร็ต ถ้าจ๋ำกั๋นได้นะครับ ก็จะมีดาราหลายๆ ท่านนะครับ ตี้เข้ามาเซลฟี่กับดอกไม้ และทำหื้อเป๋นกระแส คนมาเที่ยวสวนดอกไม้กั๋นเยอะเลยนะครับ ในปี๋ตี้แล้ว ปี๋ 2 ปี๋ตี้แล้วนะครับ ก็ถ้าบ่มีเหตุก๋ารณ์โรคระบาดโควิดนะครับ ทางสวนดอกไม้แต่ละที่ของในตำบลนี้นะครับ ก็คงจะบานสะพรั่งต้อนรับนักท่องเที่ยว ส่วนในปีนี้นะครับ ก็เฮาก็ยังปลูกไว้อยู่นะครับ เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยว หากว่าเหตุการณ์โควิด มันซาลงแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ สวยงามมากนะครับ ถ้าเกิด เปิดให้ท่องเที่ยวนะครับ กับบานสะพรั่งนะครับ เข้ามาอยู่ในตรงนี้ก็จะเป็นดงดอกไม้ไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนที่สวยงามมากนะครับ ครับ ถ้าขาวๆฟูๆก็จะสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็คือ มาถ่ายอัปเดต เผื่อว่า เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ให้ ทุกท่านนะครับ ได้มาแอ่ว มาถ่ายรูปนะครับ ครับ ส่วนนี้นะครับสวนลุงสิงห์ ก็ได้ปรับเปลี่ยน ทำเป็นสวนผสมผสานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาวรสนะครับ ที่ใส่ไฟนี่นะครับก็คือ มาร์กาเร็ตสีม่วงนะครับ ที่ใส่ไฟก็เพราะว่า จะทำให้มันสูงล่อให้มันสูงนะครับ เพิ่มกลางวันให้มันนะครับ ตอนกลางคืนเราจะเปิดไฟให้มันประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเปิดได้ประมาณ1 เดือนนะครับ ก็จะปิดไฟนะครับ ส่วนในโรงเรือนนี้ก็คือนะครับ ดอกมัมคะสีต่างๆนะครับ ครับ ผ้ายางสีดำนี่ก็คือ จะเอาไว้คลุมดำนะครับ ตอนค่ำเราก็มาปิด ตอนเจ๊าก็เปิดนะครับ เพื่อจะบังคับให้มันออก หรือว่าบานดอกไม้บานก่อนนอกฤดูนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็น เบญจมาศนะครับ มาดูดอกเบญจมาศกันเลยนะครับ เอา ใส่ไฟไว้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ซึ่งคลุมดำนี่ก็จะ แตกต่างออกไปจากการ ล่อ ให้มันสูงนะครับ คลุมดำนี่จะเป็นการบังคับให้มันออกดอกนอกฤดูนะครับ ถ้าเราบ่ทำมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงฤดูกาลของมันคือ หน้าหนาวนะครับ มันถึงจะออกดอกนะครับ แต่นี่เราคลุมดำมันเพื่อทำให้ กลางวันมันสั้นลงนะครับ ก็จะมาคลุมตอน 5 โมงเย็นนะครับ ก็จะมาเปิดถึงค่ำตอน 8 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เป็น มาการเร็ตสีม่วงนะครับ ก็จะล่อไฟไว้เหมือนกันนะครับ เปิดไฟไว้ให้เวลากลางคืนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเพิ่มกลางวันให้มันนะครับ เพื่อหลอกล่อให้มัน สูงขึ้นนะครับ ถ้าบ่เปิดไฟ ล่อมัน มันก็จะบ่สูงนะครับ ก็จะ ปลูก เป็นต้นเล็กๆ นี่นะครับ ปลูกเป็นต้นเล็กก่อน 1 เดือนนะครับ พอได้ 1 เดือนแล้วนะครับ ก็จะ ใส่ไฟหรือว่าล่อไฟนะครับ พอล่อไฟแล้ว 1 เดือนนะครับ ก็จะปิดไฟหรือว่าปลดไฟนะครับ หลังจาก 1 เดือนไปแล้ว ก็ จะเริ่มติดเม็ดนะครับ แล้วก็จะออกดอกจะบานนะครับ ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ 4 เดือนนะครับ 4 เดือน ก็จะเป็น ดอกไม้นะครับ จะไปกำขายจัดช่อ หรือว่าจะ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้คนมาแอ่ว ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นระยะที่ปิดไฟหรือว่าปลดไฟแล้วนะครับ ก็เริ่มจะติดเม็ดนะครับ เริ่มจะมีเม็ดแล้วนะครับ ประมาณสัก 1 เดือนนะครับ มันก็จะบาน พร้อมจำหน่ายนะครับ ครับ ดอกไม้นะครับที่บานแล้วนะครับ เอาอยากตัดมาเข้ากำละ 1 กิโลนะครับ อันนี้ก็มัดเรียบร้อยแล้ว ไปห่อกระดาษนะครับ ก็เพื่อจำหน่ายสู่ตลาดท้องตลาดต่อไปนะครับ ดอกไม้ตัวนี้ก็จะไปหลายที่นะครับ หลายที่หลายตลาดนะครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อน ตอนมีนักท่องเที่ยวมาแอ่วนักๆ จะมาตัดขายกันนะครับ ก็จะเป็นให้ นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับ อันนี้ส่งตรงถึงทุกท่านนะครับ ทุกตลาดหากสนใจก็หาซื้อกันได้นะครับ ดอกไม้จากสวนเราก็ส่งกระจายไปหลายที่ทั่ว ก็เป็นแปลงที่ ปลดไฟแล้วนะครับ รอมันติดเม็ด ก็เป็นอัปเดต ล่าสุดของสวนดอกไม้ นะครับ หากเปิดให้มีการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีแปลงดอกไม้ให้ท่าน ได้เข้า มาเซลฟี่มาถ่ายรูปนะครับ เอาบรรยากาศสวนดอกไม้นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็คือจุดหนึ่งนะครับที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาตินะครับ ซึ่งในปี 2 ปีที่แล้วนะครับ ติดอันดับต้นๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่แห่งใหม่นะครับ ถ้าใครบ่ได้มาเช็คอินตรงนี้นะครับ I Love Flower Farm หรือว่าสวนลุงสิงห์ สวนลุงลน สวนป้านกเอี้ยง สวนที่มีชื่อต่างๆ ในตำบลเหมืองแก้วเฮานะครับ แปลงนี้ออกพรรษานะครับ ก็คงจะบานสะพรั่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าดูเข้ามาชมนะครับ ก็ขอช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อ